ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงที่วัดโรงเรียนสังเคิลนะคะ นี่เรามาบริจาคโรงทานอันนี้บรรยากาศหิ้วของมานะคะมาเลยมาเลยเดี๋ยวช่วยโอ้หนักนะ หนักเหมือนกันแหละอ่ะอันนี้นะคะมันเป็นขนมจีนจ้า ขนมจีนแล้วก็มีอาหารมีของให้ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็ก อุ้ยทำไมเราไม่เอาไปไว้กลางล่ะ เพราะเด็กเขาต้องมานั่งข้างในตรงนี้ไง
ไปตั้งทางนี้
ใช่ ใช่ ถูกแล้ว ต้องตั้งไว้กลาง เพราะว่าเด็ก
นี่ลูกเอาไว้นี่ลูก
เขาต้องมานั่งแล้วก็เราต้องตักให้เด็กเขากิน
เอออันนี้เด็กเขาต้องนั่งยาก็ว่าฝั่งนู้นให้